ครับ สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอโทษแล้วก็สวัสดีกลุ่มเพื่อนผู้สนใจงานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ ผม ห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็ห่างหายการทำวิดีโอไป ประมาณหนึ่งเดือนกว่านะครับ ก็ไปไซต์งานที่ต่างจังหวัดมาแล้วก็ เพิ่งจะได้กลับมานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำวิธีการสั่ง พาร์ทอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็จะ เหมาะสำหรับคนที่ ออกแบบแผ่นวงจร เบื้องต้นได้แล้วนะครับ แล้วก็ จะหาอะไหล่ จากที่ไหนนะครับ แล้วก็ ช่างซ่อมนะครับ อย่างเช่นซ่อม เครื่องเชื่อม ซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ จะ หาซื้ออะไหล่จากที่ไหนนะครับ โดยผมจะแนะนำ เว็บ ที่เป็นเว็บของคนไทยนะครับ ก็คือ ที่ ซื้อง่ายสั่งง่ายแล้วก็จ่ายเงินได้ง่ายนะครับ โอเคนะครับ ก็คือ เป็นเว็บ อิเล็กทรอนิกส์ ซอร์ส เว็บอิเล็กทรอนิกส์ซอร์สนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า วิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้ เตรียม ข้อมูลมานะครับ ก็คือ จะบันทึกไปด้วยแล้วก็ อธิบายไปด้วยนะครับ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ โดยหน้าเว็บไซต์นะครับก็จะ เป็นหน้าโลโก้บริษัทนะครับ แล้วก็ มีการ sign in นะครับ แล้วก็พวก part ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผม นี่ก็จะเป็นพวก หน้าที่ว่า มาโชว์ส่วนส่วนของที่ขายดีนะครับ ขั้นตอนของการ สมัครสมาชิกหรือ Register นะครับ ผมจะไม่ได้แนะนำนะครับ ก็คือ เป็นการสมัคร ใช้งานแบบเว็บทั่วไปนะครับ โดยผมจะใช้ล็อกอินที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ในการ sign in เข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูแท็บต่างๆนะครับ อย่างเช่น เซมิคอนดักเตอร์ก็จะมี ตั้งแต่ไดโอด MOSFET นะครับ ถ้าเราต้องการหาพวก ไอ จี บี ที อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะ มาตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ บอร์ด แล้วก็โมดูลต่างๆนะครับ ก็จะมาตรง ส่วนนี้นะครับ อย่างเช่นบอร์ด Embedded บอร์ด Arduino เองก็ด้วยนะครับ แล้วอย่างเช่น ต่อไปที่ Connector Socket นะครับ ก็อย่างเช่น พวก Terminal Block Pin DIN Plug อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็จะ อยู่ในส่วนของตรงนี้ นะครับ Industrial Automotive อ่านี้ผมก็ยังไม่ได้ลองเข้าเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเว็บไซต์นี้นะครับเป็น เว็บไซต์ที่มีเยอะมากนะครับ สำหรับ part อิเล็กทรอนิกส์ทีนี้เราไปต่อกันนะครับ โดยผมจะ หา part แล้วก็วิธีการค้นหาเบื้องต้นให้ดูสัก สี่ห้าตัวนะครับ สมมติว่าผมต้องการหา resistor ครับ โอเค ขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ resistor เดี๋ยวผมต้องการสมมติว่าผมต้องการหา resistor แบบ เอส เอ็ม ดี หรือว่า เอส เอ็ม ที สิบ เค ศูนย์แปดศูนย์ห้า นะครับ ก็คือไซส์ที่ อยู่บนบอร์ด Arduino แล้วก็เป็นไซส์ที่มีใช้งานกัน จำนวนมากนะครับ โอเค ก็มาที่ เอส เอ็ม ที Resistor นะครับ รอโหลด สักพักนะครับ พอดีผม เป็นอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อบริษัทเชื่อมต่อกับโทรโทรศัพท์นะครับ ก็อาจจะ ช้าหน่อยนะครับ ก็มาเลือกแพ็กเกจหรือว่า footprint นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ห้า แล้วก็ เลือก สิบ เค นะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นค่าที่ ผมสมมุติขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือก apply filter นะครับ ตัว apply filter ก็คือเป็นการกรองในส่วนที่ เราเลือกไว้นะครับ ก็คือให้เขาขึ้น เฉพาะใน ส่วนที่เราเลือกนะครับ ก็คือให้มีความ ตรงหรือว่าแมทกันเองนะครับ ส่วนที่เราต้องดูนะครับก็คือเรื่องของ ค่าความเพี้ยนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ราคานะครับ แล้วก็ ที่บริษัท ES หรือว่า Electronic Source เนี่ยเขามีสต็อกอยู่เท่าไหร่ และเราต้องการเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ผมโอเค ราคาถูกนะครับ ผมก็ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ เขาก็จะโหลดมา หน้านี้นะครับ เขาให้เริ่มสั่งที่ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ เราก็สมมติเราต้องการ หนึ่งร้อย ตัวพอดี เราต้องการ สองร้อย ตัว เราก็ คลิกบวกไป สองร้อย ตัวนะครับ แล้วเราก็ add to cart นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะไปสั่งอย่างอื่นอีกนะครับ ทีนี้ ลองไปหา resistor แบบ Through hole กันบ้างนะครับ Resistor แบบ Through Hole นะครับแบบ Resistor แบบ Through Hole นะครับ Through Hole ก็เป็นอีกแบบที่ใช้บ่อยนะครับ ที่ใช้บ่อยก็จะเป็น ถ้าเราหาแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ค่ามันก็จะเยอะไปหมด แล้วก็มี เป็นแบบ สิบสอง หน้านะครับ แต่เราถ้าเราสั่งซื้อแล้วได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ ให้เราเลือกเว็บที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นแบบ คาร์บอนฟิล์มนะครับ ที่ใช้กันเยอะ นะครับ ถ้าต้องการทนความร้อนหน่อยก็อาจจะเป็น ตัว วายวาวนะครับ โอเค อันนี้ไม่เป็นไร ผมเลือกคาร์บอนฟิล์มนะครับ แล้วก็ ค่าที่ต้องการนะครับ สมมุติ เป็น สิบ เค เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ นี่ผมเลือกเป็น ห้า นะครับ แล้วก็ apply filter นะครับ เราก็จะ ร่นเวลาในการหา ด้วยการใช้ apply filter นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เลือกราคาที่ เราต้องการนะครับ แล้วก็สต็อกที่เขามีอยู่ นะครับ โอเค สมมติผมเลือกเป็น สามร้อย นะครับ add to cart ทีนี้ลองมาหาอ่าอย่างเช่น MOSFET นะครับ MOSFET ดูสักหน่อย MOSFET ก็จะ เหมาะสำหรับ ช่างซ่อมนะครับ ที่ซ่อม เครื่องเสียง ซ่อมอินเวอร์เตอร์ ซ่อมเครื่องเชื่อม ซ่อม charger นะครับ ให้เรามาที่ FET and MOSFET นะครับ โอเค แล้วเราก็มาเลือก อ ถ้าเราดูงี้นะครับ มันก็จะเยอะเหมือนกัน เห็นไหมครับ สิบห้า หน้านะครับ ดูไม่ไหวเราก็มาเลือกหาที่เราต้องการนะครับว่า เป็นแบบไหน อย่างเช่นเราต้องการ N channel แล้วก็ ก็จะเป็น โวลต์นะครับ เราต้องการกี่โวลต์นะครับ R S D on นะครับ อันนี้ผมแนะนำไม่ต้องเลือกนะครับ แล้วก็ตัวสำคัญนะครับก็คือ drain กับซอสที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเรา เอาไปใช้กับไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ เราก็เลือกสัก ห้าร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็เลือก apply filter ก็จะมีฟุตพิ้นต่างๆให้เราเลือกนะครับก็อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็เราให้เราเลือกที่ เราต้องการที่จะใช้นะครับแล้วก็ สั่งซื้อไปนะครับสมมติว่าสั่งตัวนี้นะครับตัวละ หนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับก็สั่งไปสัก สองตัวสมมุตินะครับ add to cart นะครับ ทีนี้ลองมาหา ไอ ซี กันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาลองหา ไอ ซี Arduino นะครับก็คือตัว ATmega นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมพิมพ์แค่ ATmega นะครับ ATmega แล้วก็ search นะครับ ที่เราต้องการนะครับก็จะเป็น Semiconductor Embedded นะครับ แล้วก็มันเป็น Microcontroller นะครับ สมมติว่า ต้องการ ATmega สามสองแปด พี นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ใช้อยู่ ที่ บอร์ด Uno อาร์ สาม นะครับ Apply Filter นะครับ ก็จะมี สองแบบนะครับเราก็เลือกเอาอย่างที่เราต้องการที่จะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น True Hole หรือว่าแบบ เอส เอ็ม ดี นะครับอันนี้ผมลองเลือก เป็น True Hole นะครับ เมื่อว่าผมต้องการใช้สองตัวนะครับ มาทำงาน อาร์ แอนด์ ดี ประกอบให้ลูกค้านะครับก็ add to cart เข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะไปที่ หน้า ตะกร้าสินค้านะครับ โอเคนะครับมาที่หน้าตะกร้าสินค้าแล้วนะครับหน้าตะกร้าสินค้าเนี่ยครับเรายัง ปรับปรุงได้อย่างเช่นเรา ต้องการเอารายการนี้ออกนะครับเราก็ติ๊กนะครับ ต้องการเอารายการนี้ออกแล้วก็ติ๊กต้องการยกเลิกทั้งหมดเพื่อสั่งใหม่แล้วก็ติ๊กนะครับ อันนี้สมมติว่าผมโอเคกับรายการนี้แล้วนะครับผมก็จะ คลิก proceed to checkout นะครับแต่ว่า คนที่สมัครสมาชิกเข้ามา เสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปตรงส่วนของสมาชิกก่อนนะครับแล้วก็ add add ในส่วนของ ของที่อยู่ในการจัดส่งนะครับ แล้วถ้าคนที่ต้องการ เรื่องของพวกภาษีด้วยนะครับ ก็ให้ แอดที่อยู่ของบริษัทนะครับ แล้วก็เลขที่ ผู้เสียภาษีนะครับ เขาก็จะออก บิลแวตมาให้นะครับ อันนี้ผมลอง ไปต่อที่ process to checkout นะครับ Process to checkout นะครับ เขาจะแจ้งรายการยอด จำนวนเงินนะครับ แล้วก็วิธีการขนส่งนะครับ ที่เราต้องการใช้นะครับ อย่างเช่น Daily Express ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะ แพงนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็น พวก ไลน์แมน เลยหรือเปล่าครับ ที่สี่ห้าร้อย ที่ผมสั่งมามาลาดกระบังนะครับ หรือว่า Kerry ก็ได้ นี่ก็แล้วแต่เรานะครับ ผมลองคลิก Kerry นะครับ แล้วก็ ชำระโดยวิธีโอนเงินเข้าธนาคารนะครับ อันนี้ก็จะ เป็น แอปเราก็ใช้แอป หรือว่าไปโอนเงิน ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้นะแล้วแต่ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ ใบกำกับภาษีอย่างเช่นที่ผมได้กล่าวไว้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเรื่องของภาษี ต้องการแบบย่อหรือว่าแบบเต็ม นะครับ ทาง ES เขาก็จะออกมาให้นะครับ แล้วก็ กด next นะครับ มากด next นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลการสั่งซื้อ ต่างๆนะครับของ ของตัวผมเองนะครับ ว่าส่งมา ที่ไหนนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเรา confirm order นะครับ ก็ถือว่าอันเป็นเป็นอันเสร็จนะครับ เขาจะส่ง ไอ้ตัวเลขในการจ่ายเงิน แล้วก็ เลขบัญชีของบริษัท ES นะครับ ไปที่อีเมลนะครับ แล้วก็ไปจ่ายเงิน แล้วก็ รอรับสินค้าจากเคอรี่หรือว่าไปรษณีย์มาส่งที่บ้านได้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการจ่ายเงินนะครับ ผมก็จะ หยุดไว้ตรงตรงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะ ทำต่อกันได้ไม่ยากอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ คนที่ติดตามนะครับ ก็ผมก็มีวิดีโอเรื่อยๆนะครับ อ สอนแนะนำแบบ ไม่หวงวิชาไม่กักนะครับ ขอบคุณครับสำหรับ วิดีโอนะครับที่ ทุกคนที่รับชมนะครับ ครับสวัสดีครับ